สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ จะพามา เที่ยวสวนนะครับ มาใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวครับ ใส่ต้นอินทผลัมนะครับ นี่ขี้วัว เราใส่ขี้วัวแห้งนะครับ ใส่รอบๆต้นนะครับ อันนี้คือขี้วัว เดี๋ยวจะพาชม สวนของพ่อพงษ์นะครับ อินทผลัม นะครับ อันนี้จะเป็นอินทผลัมพันธุ์ฮารัวนะครับ พันธุ์ฮารัว ฝั่งทางนี้จะเป็นพันธุ์บาฮีครับ อันนี้คือโดยรวมนะครับ มองนะครับ นานๆรดทีนะครับ ไม่ได้รดประจำทุกวันไม่ได้ติดระบบน้ำนะครับ ให้ดูสวนอินทผลัมของพ่อพงษ์นะครับ ปีนี้ก็เริ่มแทงจั่นออกมา เยอะแล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ที่แทงจั่นออกมานะครับ รอบแรกนี่จะมีแต่ตัวผู้นะครับ เป็นหลักนะครับ เดี๋ยว จะพาดูนะครับ นี่ครับรดน้ำก็จะรดแบบนี้ครับนี่ การให้น้ำนะครับ ก็จะเปิดน้ำใส่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นร่องมันเก่านะครับ ก็จะมีหลุมนะครับ ที่พ่อพงปลูกเนี่ยนะครับ เป็นร่องมันเก่านะครับ ก็จะเปิดน้ำใส่ให้เต็มแบบนี้นะครับ ก็จะรดอาทิตย์ละ ครั้งบางทีก็2 ครั้งนะครับเนี่ยครับนี่ครับคือหลุมที่เราจะเปิดน้ำใส่นะครับ ตรงต้น นี่ครับคือต้นอินทผลัมนะครับ ที่สวนพ่อพงนะครับ ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับแทงจันออกมา ฝักเยอะเลย เดี๋ยวเราก็ถ้าตัวไหนแตกเกสรออกมาแล้วก็จะเก็บเกสรเอาไว้ผสมนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าถ้าต้นไหนเป็นตัวเมียนะครับ ทีหลัง เราจะได้มีเกสรผสมนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการปลูกอินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ยังไม่ได้แทงจั่นมานะครับ บางต้นที่ไม่ได้แทงจั่นมานี่เราก็รอลุ้นเอานะครับ ว่ามันจะเป็นตัวเมียให้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นตัวเมียนะครับ มีที่ได้ต้นตัวเมียบ้างแล้วก็มีนะครับ แล้วก็พ่อพงษ์ก็ได้ผสมไว้แล้วด้วยนะครับ ผสมเกสรไว้แล้วเนี่ยครับ อันนี้ก็คือต้นตัวเมียนะครับ นี่ครับ พ่อพงษ์ผสมเกสรแล้วนะครับ นี่ ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่าครับ ก็เอาดอกมาเคาะเคาะเคาะใส่นะครับ ครับ อีกต้นหนึ่งที่เป็นตัวเมียก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูครับ อันนี้พ่อพงษ์ก็ผสมไปแล้วเหมือนกันครับ ออกมาหนึ่งช่อครับ นี่ครับ อันนี้แทงขึ้นมาเป็นปีแรกนะครับ นี่มีหน่อด้วยนะครับ ต่อไปเราค่อยขยายหน่อเอานะครับ นี่แหละครับ คือสวนของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่ครับ